สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เนาะสำหรับชาวราศีกุมภ์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมมาจนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ เปิดมาก็คิดมากเลยนะ <laughs> คิดมาก ตัดสินใจไม่ถูก ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดีเนาะไพ่สองใบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะวิตกกังวลพอสมควรนะคะ แต่ว่ามีเรื่องที่คุณจะต้องแบบจัดการเยอะ อาจจะต้องแบกรับค่าใช้จ่าย ต้องดูแล รับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง ด้วยตัวคนเดียวด้วยนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ลำบากใจสักนิดนึงเรื่องการเงิน เรื่องครอบครัวนะคะ เอาละนะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าในช่วงนี้เนี่ย มีเรื่องต้องคิดต้องกังวลค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาไพ่ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าความกังวลใจที่เรามีเนี่ย อย่างที่บอกบางทีมันอาจจะ เยอะเกินนะ คุณสามารถจัดการได้ดีอยู่แล้วนะคะ ทุกๆเรื่องนะ ไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ที่เก่งเรื่องการจัดการ นะ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินเรื่องของครอบครัวเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นคนที่แก้ปัญหาเก่ง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่กังวลอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวแหละ อาจจะเป็นเรื่องของลูกเรื่องของสามีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะหมายถึงลูกอาจจะไปเกเรนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ <laughs> อาจจะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คือ ถ้าจะวุ่นวายก็วุ่นวายเรื่องภายในซะเยอะนะคะ เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ บางทีก็ นั่นแหละ <laughs> แต่ถามว่าจัดการได้ไหมจัดการได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องกังวลให้มันมากนะ ก็ทำไปตามกฎตามระเบียบ อะไรที่ต้องทำก็ต้องทำ อะไรต้องแก้ไขก็ต้องแก้ไข อะไรต้องปรับปรุงก็ต้องปรับปรุงตัวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้น มันก็จะทุกอย่างจะผ่านไปดีแต่ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย การแก้ไขปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะคะ ให้คิดเป็นสเต็ป แล้วก็โฟกัสเป็นเรื่องๆไป อย่างที่บอกเวลาที่ไพ่ manage ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่ามันมีเรื่องเยอะไง พอมีเรื่องเยอะปุ๊บเนี่ย เกี่ยวข้องกับคนเยอะ นะคะ เรื่องกฎระเบียบเยอะ เรื่องทั้งภายในภายนอกค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสจัดลำดับความสำคัญ จัดลำดับความคิด นะคะ ดูว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญ นะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องๆอย่างๆไป ซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งเนี่ย เรื่องพวกนี้มันเกี่ยวพันกัน ตลอดอะ เหมือนงูกินหางนึกออกไหมคะ ทุกอย่างมันประดังประเดมาหมด มันบางครั้งมันก็ทำให้เราหลุด โฟกัสไปบ้าง บางทีแบบโอ้โห เรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาปุ๊บ กำลังทำเรื่องนี้อีกเรื่องเข้ามาอีกแล้ว กำลังทำเรื่องนี้อีกเรื่องนึงเข้ามาอีกแล้ว มันก็อาจจะทำให้เราแบบประสาทกินได้นะ ไพ่ประสาทกิน นึกออกไหม ประสาทแดก <laughs> ประสาท อะไรประมาณนั้น เพราะมันเยอะไง แล้วก็ทำให้เราจับต้นชนปลายไม่ถูก ก็จะเป็นลักษณะนั้น เพราะนั้นก็ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ แก้ไปทีละเรื่อง แก้ไปทีละอย่าง แน่นอนว่าอะไรที่มันเกี่ยวพันกัน เราก็ต้องแบบ เขาเรียกอะไร ต้องบูรณาการ แล้วก็ทำไปให้มันแบบเป็น step step อย่างที่บอกบางครั้งปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันไม่ได้แปลว่าเราแป๊บๆแล้วมันจะแก้ไขได้ บางเรื่องหรือบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลา นะกว่ามันจะแก้ไขหรือกว่าที่มันจะแบบทำให้มันสำเร็จได้ โดยเฉพาะเรื่องการทำงานอย่างเงี้ย เรื่องการงานบางทีเราต้องคุมคนเยอะ นะคะเป็นคนที่เข้มงวด มีกฎระเบียบเยอะแต่ก็เป็นคนที่ใจกว้างเห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าจะแย่ไปซะอย่างเดียวแต่อย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งเรื่องของการปรับปรุงพฤติกรรมเนี่ยเวลาที่เราต้องคุยหรือสื่อสารกับคนเยอะๆเนี่ยนะคะมันต้องใช้เวลา โดยเฉพาะคนที่เพิ่งจบใหม่อย่างเงี้ยที่คุณต้องไปเทรนอะไรอย่างเงี้ย นะบางที เราก็จำเป็นอะที่แบบต้องให้เวลาเขาบ้างก็ต้องใจเย็นๆใจร่มๆแต่อย่างน้อยๆคือ จะอ่อนอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องแบบทั้งไม้อ่อนและไม้แข็ง ก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องการงานคือแน่นอนว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การทำงานที่แบบ มีเป้าหมายที่ชัดเจนมีการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เคร่งครัดแต่ก็มีความเห็นใจเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ปัญหาเนี่ยสามารถแก้ไขไปได้นะคะ เรื่องการเงินคุณขึ้นมาหลายใบเลยนะเพราะนั่นคือในช่วงนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาเรื่องการลงทุนเรื่องการเงินเนี่ยนะคะโดยเฉพาะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเงินเย็นน่ะเนี่ย10เหรียญเนี่ยหมายถึงเงินเก็บเงินก้อนเงินโบนัสเงินเกษียณเงินอะไรก็ตามเนี่ยพวกเนี้ยอยากที่จะลงทุน อยากที่จะลงทุนเนี่ยถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมมีได้นะคะแต่อย่างบอกว่าอย่าให้มันจับฉ่ายจนเกินไปอย่าให้มันเขาเรียกอย่าแตก จะแตกแยกย่อยจนเกินไปบางครั้งเนี่ยเงินถ้าเกิดว่าเรามีเงินก้อนใหญ่ๆอยู่ก้อนนึงเนี่ยบางทีก็ จับแค่ไม่กี่เรื่องก็พออย่าเอาเยอะ นะคะหมายถึงอะไรหมายถึงลงทุนแค่ อย่าง2อย่าง3อย่างเอาที่เราแบบสามารถดูได้ ดูแลได้นั่นเองอย่างเช่นบางคนก็ไปซื้อที่ดินเนี่ยตรงนี้หมายถึงการซื้อที่ดินได้ด้วยนะซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้ออสังหาเนี่ยได้ด้วยเป็นการลงทุนระยะยาวได้เหมือนกัน เป็น passive income อาจจะปล่อยเช่าปล่อยกู้เนี่ยปล่อยเช่าเดี๋ยวนะจะใช้ปล่อยกู้เลยปล่อยเช่าเนี่ยก็มีโอกาส เป็นเงินที่แบบได้มาเรื่อยๆแต่อาจจะได้ไม่เยอะอย่างเงี้ย ก็จะดีนะคะขออย่างเดียวคืออะไรก็ตามที่ลงทุนนะคะขอให้เป็นจุดเป็นสิ่งที่เรามีความรู้นะคะ เราต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องกฎหมายอย่างเงี้ยต้องรู้นะโดยเฉพาะเรื่องบ้านเรื่องที่ดินทรัพย์สินอะไรก็ตามเนี่ยนะคะพวกเนี้ย นะต้องมีกฎหมายต้องรู้กฎหมายพอสมควรเนี่ยมันมีตัวนี้เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสสูงมากสำหรับบางท่านนี่คืออาจจะกำลังมองหาบ้านใหม่ ซื้อทรัพย์สินอะไรก็ตามที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆที่ต้องใช้เงินเยอะๆประมาณนั้นนะคะในช่วงนี้เพียงแต่อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าบางทีมันอาจจะมีหลายที่หลายแห่งไงใช่ไหมเนี่ยอาจจะช่วยไปถึง การขับรถ นะคะการเดินทางนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ที่เราไปซื้อเนี่ยสิ่งที่เราคือการคมนาคมต้องไปถึง นะคะแล้วก็ดูแล้วราคาสมเหตุสมผล ลงทุนได้อะไรประมาณนั้นก็จะมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดอะไรบ้างมีอะไรที่เราก็ต้องที่สำคัญคือเรื่องของสิทธิตรงนี้มันมีกฎหมายแปลว่าอะไรทรัพย์สินโฉนดที่ดินที่เราไปซื้อมันเป็นประเภทไหนนะคุณก็ต้องรู้ด้วยนะ บางประเภทนี่แบบมันก็จะมีเงื่อนไขยิบย่อยในเรื่องของการซื้อขาย ที่ดินบางประเภทมันซื้อขายไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปศึกษากฎหมายให้ดีๆนะคะอย่าเห็นแก่ของถูกอ่ะบางที <laughs> อาจจะหลงไปซื้อโดยที่ไม่รู้อันนี้ก็จะแย่นะคะ ก็ประมาณนี้นะเพราะนั้นเรื่องการงานจะเห็นว่าเรื่องการงานเนี่ยมีเรื่องที่ต้องดูแลใส่ใจพอสมควรนะแต่ไม่ได้ถึงกับ ลำบากหรือแก้ไขไม่ได้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าไม่ต้องไปกังวลให้มันมากนักนะคะสิ่งที่สำคัญถ้าเป็นเรื่องการงานคือว่าคุณอาจจะกังวลเรื่องเป้าหมายหรือความสำเร็จไง บางครั้งเนี่ยเราอาจจะคาดหวังความสำเร็จเยอะเกินนะ นึกออกไหม เวลาคาดหวังความสำเร็จคือเราอาจจะไม่ใช่แบบจากตัวเราก็ได้นะแต่ว่าคนอื่นๆในทีมงานมันอาจจะยังไม่ work ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีถ้าเราแบบกังวลหรือ มองในเรื่องของเป้าหมายมากเกินไปมันก็อาจจะทำให้แบบ กังวลเกินเหตุแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของความสามารถในการจัดการเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จัดการอะไรอย่างต่างๆได้ดีอยู่แล้ว นะ เพียงแต่ว่าต้องใจเย็นๆนิดนึง นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการงานการเงินไม่แย่นะเรื่องการลงทุนต้องถือว่าดีนะคะเพียงแต่ว่าต้องใส่ใจเรื่องข้อกฎหมายแล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ลงเฉพาะที่เรามั่นใจจำไว้นะและก็ทำเฉพาะเท่าที่เราทำไหว บางคนแบบอุ้ยจับฉ่ายพอมันเยอะเกินอีนี่ดูแลไม่ไหวมันก็จะ ลำบากชีวิตตัวเองนะแทนที่จะสบายๆใช่ไหมกลายเป็นว่าต้องปวดหัว คนนั้นอย่างคนนี้อย่างเนี่ยมันไม่ทั่วถึงอะจำเอาไว้นะเอาเท่าที่เราทำไหวดีที่สุดนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะก็ ถามว่าดีไหมก็ดีนะไม่ได้แย่นะจริงๆแล้วเรื่องความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเนี่ยถือว่าไม่มีอะไรแบบ เขาเรียกอะไรอะ ไม่มีอะไรที่แบบแก้ไขไม่ได้ใช้คำนี้ดีกว่า <laughs> ไม่มีอะไรแก้ไขไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่กังวลนะไม่ใช่แต่หมายถึงว่าแก้ไขได้ อยู่ในจุดที่เราสามารถควบคุมได้อยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะแบบ ปรับปรุงได้อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความสัมพันธ์ก็ ยังไม่ถึงกับขั้นย่ำแย่เพียงแต่ว่าต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือความซื่อสัตย์จริงใจ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น อย่าปากหนักปากหนักไม่ค่อยดีนะจริงๆแล้วเนี่ยตัวคิงถือดาบเป็นคนที่บอกว่าในเรื่องความสัมพันธ์อีนี่ปากหนัก แต่ฉลาดในการใช้คำพูดนะเก่งแต่ว่าปากหนักบางทีไม่ค่อยพูดถึงความรู้สึกอันเนี้ยประเภทแอบดูแลไงเนี่ยอีนี่ก็ดูแลเก่งนะปากแต่ไม่ค่อยพูดเพราะฉะนั้นบางครั้งเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยคือการบอกรัก การแสดงอารมณ์อย่างเงี้ย มันจำเป็นนะ มันจำเป็นบางทีเรื่องบางเรื่องมันบางทีความเข้าใจผิดมันเกิดขึ้นมาจาก ไม่พูดอ่ะเข้าใจปะไม่พูดหรือพวกปากอย่างใจอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบ สั่นคลอนได้แต่ถามว่ารุนแรงไม่หรอกมันไม่ถึงขนาดรุนแรงนะเพียงแต่ว่า เราเองก็ต้องเราเข้าใจคนอื่นแล้วเราก็ต้องให้คนอื่น คือไม่เข้าใจเราอยากให้คนอื่นเข้าใจเราเราก็ต้องเข้าใจคนอื่นด้วยบางครั้งเราต้องให้ในสิ่งที่คนอื่นเขาอยากจะได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ต้องพยายามให้มันถูกจุดถูกที่ถูกเวลาด้วยนะคะอย่างเช่นเรื่องบางอย่างที่ต้องพูดก็พูด อะไรไม่จำเป็นต้องพูดก็ไม่ต้องพูดนึกออกไหมคะก็ต้องดูจังหวะจากคนต้องแล้วแต่สถานการณ์ นะคะแบบนี้มันถึงจะดีมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันอยู่ด้วยกันได้มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาบางครั้งเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมักจะเกิดขึ้นจากคนอื่นด้วยนะที่สำคัญ นะเวลาที่คุณสองคนมีปัญหากันเนี่ยแล้วคุณไม่พูดอ่ะ มันก็จะมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วบางทีเนี่ยไอ้คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแทนที่จะช่วยแก้ไข มันจะกลายเป็นว่าทำให้เรื่องมันบานปลาย นะคะไปคนละเรื่องคนละทิศคนละทางอ่ะเข้าใจไปคนละอย่างอย่างเงี้ย สำคัญนะเนี่ยไพ่เนี่ยคือเข้าใจกันไปคนละเรื่องเลยเข้าใจผิดแล้วมันกลายเป็นว่าทำให้แบบ คือแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นจากคนสองคนนะมันเกิดขึ้นจากคนอื่นด้วยอันเนี้ยเป็นประเด็นนะคะเพราะคนอื่นเขาก็จะเดาไปเรื่อยไงอย่างที่บอกว่าเราปากหนักอ่ะพอปากหนักปุ๊บเนี่ยมันก็ <laughs> ไม่ค่อยดีเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์คือมีอะไรต้องพูดก็ต้องพูด นะคะต้องเข้าใจเขาและเข้าใจเราคือต้องมองต่างมุมกันให้เยอะๆนะคะเรื่องอะไรที่แบบผิดใจกันหรือเข้าใจผิดเนี่ยก็ต้องรีบเคลียร์รีบแก้ไข นะคะเรื่องปรับความเข้าใจมันก็จะทำให้ การอยู่ร่วมกันมันมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะแบบบางทีเนี่ยคือแบบอย่าให้คนอื่นเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นได้มาก อย่าให้คนอื่นเข้ามาวุ่นวายชีวิตเรามากจนเกินไปเพราะบางทีคนอื่นเขาก็ไม่ได้รู้ นะคะไม่ได้รู้จักตัวตนเราที่แท้จริงเขาก็เห็นเฉพาะสิ่งที่เราแสดงออกภายนอกเท่านั้นแต่ภายในในใจอะมันอีกเรื่องนึงไง ใช่ไหมคุณอาจจะเป็นคนนิ่งเฉยก็จริงนะเป็นคนปากหนักก็จริงแต่ว่าคุณก็เป็นคนที่จริงใจ นะในเรื่องความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะความจริงใจเนี่ย ความจริงใจความซื่อสัตย์ความอดทนเนี่ยนะคะคือมันควรจะต้องได้ความสุข ความสำเร็จเป็นสิ่งตอบแทนถูกต้องไหมคะแต่ว่าเราจะทำแต่ในใจมันก็ไม่ได้นะก็ต้องพูดออกมาด้วยนะชาวบ้านเขาจะได้เข้าใจเรานะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องความเข้าใจผิดเรื่องความบาดหมางเรื่องอะไรก็ตามนะคะพวกนี้มันสามารถเคลียร์ได้แก้ไขได้ด้วยการพูดคุยนะด้วยความซื่อและความจริงใจนั่นเองนะคะแบบนี้ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะที่มันเคยมีปัญหามาก่อนมันสามารถคลี่คลายไปได้เพียงแต่ว่าบางเรื่องนะคะคุณก็ต้องยอมรับว่าบางเรื่องถ้าเกิดว่ามันค้างคามานานแล้วเนี่ยนะคะไม่ได้รับการแก้ไขมานานๆบางทีมันต้องใช้เวลา เนาะมันก็ต้องใช้เวลาแหละนะอะไรที่เราผิดพลาดไปก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขก็ว่าไปนะแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยถามว่ามันจะออกมาดีไหมมันก็ต้องดีขึ้นอยู่ความตั้งใจของเราด้วยนะถ้าคุณตั้งใจที่จะแก้ไขที่จะรักษาความสัมพันธ์มันก็จะไปรอดแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ตั้งใจเนี่ย ไม่คิดที่จะแก้นะอย่างที่บอกเรื่องความสัมพันธ์เรื่องที่คุณต้องแก้ด้วยกันสองคนนะ ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอย่างเดียวไม่ได้ต้องพยายามด้วยกันทั้งคู่ถ้าทั้งคู่มีความตั้งใจจริงนะคะแล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันจริงๆอ่ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยปัญหาพวกนั้นมันสามารถ คลี่คลายไปได้ ด้วยดีนั่นเองนะคะนะก็ฝากเอาไว้นะสำหรับชาวราศีกุมนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกุมทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ